มันมีประมาณสามหกคนใช่ไหม สามหก หกคนห่างกันหก
สามเอ็ดตอนนี้ครับลุงสามเอ็ดครับ
เรามีสามเอ็ด น้ำไปต้มจืดยัง
ไหวไหว
ไปจืดแล้วครับล่าสุดสาม
แล้วจืดมันมายัง
มาแล้วครับลุงอยู่ข้างมาแล้วครับ
ปลาปลาปลา
น้องน้องนึงมาเพิ่มไหมครับพี่
ไอเนื้อมายัง
มาเพิ่มแล้วใช่ไหม
ไอ้เนี่ยมีตัวไม้เข้ามาเพิ่มอีกคนไอ้คนที่เล่นไม้คือเล่นไม้
ไอเนิร์ดอยู่ไหนไอเนิร์ดอยู่ไหน
ถุงห่อกันเลยอ่ะ
ไอบ๊อบไปซื้อฮาคิยัง
อะไรครับพี่ อะไร
ไปซื้อไอบ๊อบไปซื้อฮาคิไปทุกคนรวมกันที่บ้านไปรวมกันบ้านไป reset บ้านไป reset บ้าน
มีใครมีกล่องซ่อมซ่อมบ้านไหมระเบิด หมดเลย
ทำให้เดี๋ยวไปทำให้
เดี๋ยวซ่อม
บ้านเลยเจอกันบ้านเลยรถอยู่ที่
ไฟรถใครวะน่ะสีแดงอ่ะ เป็นสีกันวะ
พวกแอตตันใหม่อ่ะไฟรถมันจะบั๊ก
มันบั๊กไฟมันบั๊ก
ใช่ ไฟด้วยก็ดี
จ้าซะเหลือเกิน
ตาแตก
เอาล่ะเราจะสู้กันจนกว่าชีวิตอาจจะหาไม่
ได้หยิบที่ซ่อมบ้านให้หน่อยเดี๋ยว เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้า
ให้ยังเช็ค
แล้วแล้วแล้ว เอาเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกสองอัน
พี่เช็คซ่อมประตูในเดี๋ยวผมไปซ่อมประตูนอกให้
ไอ้เนื้อเหนื่อยปะน่ะ ชาย
ประตูนอกไอ้ไทยซ่อม
พี่เลิฟ
ประตูประตูซ่อมบ้าน
ชิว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 
พี่ไทยซ่อม
ครับพี่ ครับ
งั้นก็ต้องเอาไปติดหัวนะวันเนี้ย
ได้เลยครับพี่
ลงไปเลย
เนื้อเสียงแก่จังไงสัตว์ เนื้อใส่น้องกูไม่เสียงเวนขนาดนี้นะเนี่ย
ดูประตูหลังบ้านด้วยเนี่ยประตูเล็กหลังบ้านอ่ะ
เออเดี๋ยวไปซ่อมชั้นบนให้นะชั้นบนซ่อมยัง
เออดูดาดฟ้าดิ
ไอ้ขอเกาะแดงสองตัว
ไอ้ผมขอถุงกบกับยากันด้วยครับ
อ่า
เก้าห้าเก้าครับเก้าห้าเก้าเก้าห้าเก้า
เกาะแดงสองตัว
ยากันกับถุงกบครับพี่
แปดสี่เจ็ดเกาะแดง
หาถุงมา
แปดสี่เจ็ดเกาะแดงสองตัว
ยิ้มให้ใครวะนะ
ใครไม่มีถุงก็บอกนะในตู้
พี่เต๋ยพี่เต๋ยแปดหกเก้าห้าตัว แปดหกเก้า ขอที่ไหนดิ เนี่ย
คำราม คำราม
เฮ้ยใครมีอาหารบ้างอ่ะไทยมีอาหารปะ
เด่นเด่นดูให้หน่อยแล้วครับ
อาหารกับกาแฟ
ลงได้เลยครับ ลงเลยครับ
มีกลัวมึงอ่ะแปดห้าสี่ อาหารมีปะ
ซื้ออะไรใช่ปะ
ไอ้จุก
ซื้อแล้วครับซื้อแล้ว
ว่า ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกูว่าตอนแรกกูจะไปกับ
ลุงเรียกอะไรครับติดตัว
ได้ละได้ละไม่เป็นไร
ไปฉุกเฉินลุง
ไม่เอากูจะกูจะดูฟัง เดี๋ยวรอชนะไปก่อนกูนั่งด้วย ขึ้นรถดิเพื่อนเราชักเลย เสร็จยังข้างบนอ่ะเสร็จยังเสร็จยัง
จุกตั้งท่ารอเพื่อนเลย
เนิร์กอยู่ไหนไอ้เนิร์ก ไอ้เนยนะนั่งรถพี่เนอะ
จอดรถจะจอดคาปั๊มน้ำมัน
มามา
อยากอยากใส่กระสุนให้เสร็จก่อนนะพี่เนิร์ดเขารีบไปอ่ะ
เออก็ลงดิกูเนี่ยเป็นคนเรียกเองไป ใส่
เหนื่อยไหมเหรอ ชิวชิวชิว ชิวชิว
มึงเลิกทิ้งไอ้เวทได้ยังไงเนอะ
เออผมเมื่อกี้พวกกี้ผมต้องไปอีกแต่ว่าผมผมไปไม่ได้แล้วผมต้องไปสอบ
อะไรพี่
ทำอย่างนี้ได้ไง
เลยจัดเลย
กระสุนเราหมดแล้วเนาะทุกคน
เร็วๆทำอะไรรีบทำ
ไอ้เช็ค ออกขึ้นยังไงเช็ค
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วกำลังไปบ้านมันเนี่ยกำลังไปบ้านมันแป๊บนึง
ไม่ไม่เห็นภาพที่ไอ้โคอีจะชนะเราวันนี้เลยว่ะ
นี้วันนี้ไม่กินยากันได้ไหมเพราะว่าเวลาทุบมันยิงใครไม่ล้มเลย
คนชุบอ่ะคนที่คนที่ชุบเพื่อนอ่ะไม่ต้องกิน
เอางี้เอางี้พวกที่ใช้ของแดงอ่ะไม่ต้องกินไอ้ไอ้พวกใช้ของแดงอ่ะกินให้หมดไอ้พวกไม่ใช้อ่ะไม่ต้องกิน ไอ้เวทอะกินเดี๋ยวมันโดนจับ ตัวสงครามอ่ะกินให้หมดเลย แล้วไอ้แทงมายัง
ผมมันยิงใครไม่ลงเลย
ไอ้แทงไม่มาเหรอ
แฟงอยู่ครับลุง
แฟงอยู่ครับแฟงอยู่
เราจะขึ้นไปเอากาแฟมั้ง
อยู่ครับลุงมันอยู่ในรถแล้วล่ะแค่มันทำอะไรหรือเปล่านี่ไงอยู่ตรงนี้นี่ไง
มันอยู่บ้านนะมันอยู่บ้านเต็ม
มาพร้อมแล้วมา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 ไป
ฟังลงฟังลงไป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 
ไปไปไปบ้านแม่งเลยไอ้สัตว์ฮาคีซื้อมาแล้วระเบิดประตูบ้านมีเป้า
ให้ปิดท้ายหน่อยดีว่าใคร
มีระเบิดประตูบ้านเป้า
เดี๋ยวปิดท้ายให้ดิผมขึ้นไปเอาให้ฮะ
รอยไทยก่อน
กูมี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 
มีพอป่ะ
มีสี่ลูกอ่ะ
พอพอปะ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 
ไม่มีแล้วนะพี่เป๊ป
มาติด
ไม่หนีสุดแล้ว
พี่มีใต้รถอยู่สี่ลูกพี่หยิบมาออกมาละ
เองบอกไอ้โน่ด้วยโน่มันไม่อยู่นะหน้าบ้าน
ชะลอนะ
ไอ้โน่มันไปไหนไม่รู้นะ
เอาหน่อยเอาหน่อยสัตว์ถอนแม่งดิไอ้เฮีย
ลืมวันนี้ดำลืม
ขับแท็กใช่พี่
กันด้วยนะดีพี่เซิร์ฟ
ที่ใครจะรีบ
ขาวนี่ใครวะคันขาวอ่ะเทสลาขาวอ่ะ
ไอพิงไอพิงไอ
มันเหลือบชมพูจำไว้รถมันอ่ะ
มีคันขาวล้วนด้วยไม่ใช่เหรอ
มีมีมีเหมือนเห็นอยู่ขาวล้วนอ่ะ
ก็มี ผมมันขาวเหลือบชมพูครับเผื่อมันเนียนในฝูงชน
โอ้ยโทษทีโทษที
มันรู้แล้วรู้รอดไปมันก็เรา
มันก็เราอะไฟเนี่ย
ไม่มีเห็นภาพชนะของโคอีเลยวันนี้
จอรอสี่แยกนะ
ไอ้ระบบถุงห่อนะ
ไหวไหวไหว
ใครยังไม่ถึงใครยังไม่ถึง
ผมล้างท้ายอยู่ครับเพื่อนเพื่อนรถ
ระบบถุงห่อ
สี่แยกนะใครที่ขึ้นเขาไปอ่ะกลับมานะ
สี่แยกตรงไหนอ่ะ
แยกอ่ะสามแยกก่อนถึงบ้านพักตากอากาศอ่ะเลยบ้านดี
ข้างหลัง
กำลังไปฮะกำลังเดินถึงบ้านอยู่
ถึงแล้วขอซ่อม
มีเพลงอะไรบ้างมันๆปะเพลงอะไรมันๆปะแบบตืดๆอ่ะตอนเวลาตีอ่ะ ตืดๆอ่ะ feel แบบจอห์นวิกอ่ะ
นี่บอสจุกไปไหนเนี่ย
ข้อมึงอ่ะให้กูเปิดไมเคิลแจ็คสันไอ้สัตว์
เอ้ย
หากคุณกำลังมองหา
ไอ้เหี้ยทำไมมานี้เนี่ย
ขยับอยู่หรือมันออกอ่ะไอเช็ค
เจ๊กี้พี่
ไอแล้วมั้งเฮียโดนบัมตายแล้วมั้งนะ
เช็คเช็คอยู่ไหมเช็ค
พี่
ไอเช็ค เรียบร้อย
เรียบร้อยฮอกูโดนสอย เก่งอะไรขนาดนั้นมาแก๊งเรา ในศึกสงครามนะ โอ้มันขับพอ
มาแล้วมา
มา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 
ครับครบแล้วข้างหลัง
มา
ยังอยู่ในบ้านยังอยู่ในบ้านครับ
มามา
ไปไปไปดีรันไว้ให้
ก่อนชิดบ้านมาเลยนะ
กันนะเว้ยไม่ได้ทยอยกันลงนะถ้าจะเล่นยัดบ้านอ่ะ
มาแล้วนะ
ทิ้งใจเย็น ไม่ต้องเข้านะไม่ต้องเข้ามันไม่รอไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ามันจะรอปิดมันจะรอปิดมันจะรอปิด
ไม่ได้เพื่อนต้องปิด
พวกมึงกลัวอะไรกันวะกูถามหน่อยพวกมึงกลัวอะไรกันออกมาดิไอ้ควาย
เข้ามาดิก็เข้ามาดิ
ไอ้เหี้ยอยู่ในรู
เข้ามาดิเข้ามาดิไม่กลัวก็เข้ามาดิ
อยู่ในรูหมาอยู่ในกรงไอ้
เฮ้ยไม่ต้องหลบ
ไอ้เหี้ยหมาอยู่ในรูไอ้เหี้ยสุขามโนไอ้สัสไอ้เหี้ยสุขามโนหมาอยู่ในรูไอ้เหี้ยมึงก็ใจหมาว่าหมาจะเอาแบบว่ามีรั้วกั้นอะไรไอ้ควาย
คุยกูมาบุกมึงไงคุยไหวไม่ไหวไม่รู้
เฮ้ยมานี่นี่พวกเรามารวมกันนี่พวกเรามารวมนี่พวกเรามารวมนี่
ต่อนะ
มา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 
น้องเหี้ย จบนี่ต่อเลยจบนี่ต่อเลยไอเด็กเหี้ยจบนี่ต่อเลยยาวเด็กเหี้ยไอ้ตาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไอ้สัตว์ไม่ต้องกลัวจังเลยหรอก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไอ้ไอ้กระจอกหายหัวไอ้เด็กเหี้ย
บอกให้
อย่าหายหัวไอ้สัตว์มึงมาคุยหน้าทีตีพวกกูได้สัตว์จำหน้าไว้ได้สัตว์เด็กเหี้ยแหมไอ้เหี้ยแหม
แไหนกูส้นตีนที่กูเด็กเหี้ยเป็นคุย
แหมตอนแหมตอนไอ้ตอนไอ้ตอนนี่แหม
อยู่ในบ้านนี่กูพูดให้ไอ้เหี้ยมึงก็กระจอกไอ้
มากลับดีกว่ามากลับดีกว่ากลับดีกว่า
มาความไม่แพ้
กูเสียเวลามึงไงไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ยคุยอยู่แต่ในบ้าน
กลับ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 
เหี้ยคุยกูรอตั้งนานแล้วเหี้ยไปจะเสด็จมากันดีควาย
คุยเรื่อยๆไอ้สัตว์ได้เรื่อยๆอยู่ยาวได้สัตว์อยู่ยาวได้สัตว์มึงอยู่ยาวได้ไอ้เด็กเหี้ย
ดูรถข้างหลังให้ดีนะเผื่อมีมันวนมันเนียน
ใจมันฝ่อแล้วเว้ยมันนับคนเรามันใจมันฝ่อแล้ว นี่ทรงไม่มีแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เกลียด
เราไปเยอะ
มันพวกมึงไม่เปิดกันอะเมื่อกี้
ห่วงเดี๋ยว
ด่าช่วยอยู่บางผมก็ได้
ถ้าถ้าเข้าไปเดี๋ยวมันจะล็อกประตู
ใช่ใช่ใช่
ใช่มาว่าคุณเจ็ดคน
มันรอล็อกประตูอยู่
สต็อกแรกพี่
มันเอาสี่ร้อยโลปิด
ปิดท้ายด้วย
มันจ่าหลักฐานเราเลยว่าใคร
ไปแล้วออกอ่ะไอ้เหี้ยแล้วก็แบบปิดประตูตีแมวอ่ะไอ้เหี้ย
มันเพ้อเจ้ออะไรวะคิดว่าชนไม่ออกแล้วนะ
มาตลอดก็สี่สิบเท่ากันหน่อยเฮีย นับคนบอกว่าวะ หรือเปล่าวะเฮีย
ถ้ามันไม่ออกมาครึ่งชั่วโมงอ่ะ ออกออกเลยนะ ไม่ต้องเล่นกับแม่ง
เอาเมืองอะไร
ออกเมืองเลย
ออกเลยนะ
ออกเมืองเลยเหรอไม่เข้าใจคำว่าออกของ
ไม่ออกออกไม่ออกเมืองไปเล่น training กันไง
ได้ชิวครับเดิมชิวครับ
training กันเลยไอ้เหี้ย ถ้ามันจะเล่นเอาชนะเดี๋ยวกูจะเอาชนะให้ดูไอ้สัตว์ กูบอกให้เดี๋ยวกูชนะให้ดูไอ้เหี้ย
เล่นหนุกไม่ใช่เหรอหนุกของมันคืออะไรวะเนี่ย
ของมันคือสกอร์ที่มันนำอยู่
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องถามหาความสนุกแล้วไอ้ตัดเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมันรู้ไอ้ตัดเดี๋ยวจบรอบ
เอาแม่งแก๊งแตกไอ้สัตว์
สนุกของมันคือมันต้องชนะเว้ยสนุกของมันอ่ะ
เว้ยเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอโดนใหม่ก็เฮ้ยผมยุบแกงครับไม่ไหวครับผมกลัว
แม่งเลยพี่
สองร้อยใบร้อยเอ็มอ่ะรอบหน้า
ตำรวจไม่กลางครับอะอะไรอ่ะ
ไทยกระสุนก็เล่นกับแม่งใหม่ไอ้เหี้ยอาทิตย์
ขอขอวงล้อแล้วกันขอวงล้อแล้วกันครับขอวงล้อแล้วกันที่ที่ที่เป็นกลางให้หน่อยครับ
พอแม่งได้ใส่สูทขาวแม่งก็เป็นอย่างเงี้ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ย แต่ใส่สูทขาวแล้วแบบแหมตกพลังเนี่ย
ไม่ไม่น่าน่าจะพวก
อันนี้อันนี้เอ้ยตอนแรกมันใส่สีนะสีเทาเหรอ
สี
ม่วงไงสีม่วงมันโยนไปให้แก๊งหญิงมันโยนไปให้แก๊งหญิงมันใช้ไงเห็นปะ
ควายแก๊ง
ไม่ไอ้พวกที่
แก๊งผู้หญิงใส่สีขาวยังเหมาะกว่าเลยควาย
เนี่ยมันมาขอไอ้บ๊อบไม่ใช่เหรอเนี่ย ที่จะใส่เสื้อสูทขาวที่เนี่ย
ไอ้พวกป่าดีน่าจะมาจากแก๊งแก๊งแบบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะยิงปืนนะกูยิงปืนแล้วมึงมันอยู่ตรงไหนวะมันอยู่นอกบ้านวะมันอยู่นอกบ้านนะ หนึ่งหนึ่งเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอถ้ามันอยู่นอกบ้านเดี๋ยวออกมาเล่นนะ
ได้เนาะที่ให้แม่งใส่เสื้อสุดสุด
เฮ้ยมันล้มแล้วมันล้มหน้าบ้านแล้วมันล้มหน้าบ้านแล้ว
ล้ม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 หน้าบ้านล้ม
ชนกันนะค่อยๆไปใจเย็น
ทีละคนนะเล่นทีละคนเล่นทีละคน
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวน่ะตัวเดียวตัว
ยิงอีกยิง
ผมตายยามึงกู อะไรมึงเอาเอาหัวกูเหรอเอาดิเอาดิเอาดิมันเอาหัวผม
ออกมาดีดันออกมาดีดันออกมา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 
ยิงแล้ว อย่าปิดอย่าปิดประตูนี่นี่
มันเริ่มออกแล้ว
ไอ้เหี้ยตกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตกโว้ยเอ้ย ตก ไอ้เหี้ยคิดว่าต่ำ ไอ้เหี้ย กูคิดว่ามันไม่สูง ไปช่วยข้างบนไปช่วยข้างบนไปช่วยข้างบน
เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหล
พี่สมพี่สมยืน เอาดิเขาเขาเล่นของใหญ่ อ้าว
ไปเดินมาข้างล่างหน่อยเดินมาข้างล่างหน่อย
วิ่งข้างล่างหนักแป๊บนึง เราช่วยข้างล่างหน่อยข้างล่างหน่อย
สองตัว
เอาขึ้นมาล่ามขึ้นมาล่อมขึ้นมาล่อมขึ้นมาเล่นยากล่อมขึ้นมาล่อมขึ้นมาล่อมขึ้นมา ล่อมขึ้นมาล่อมขึ้นมา
ผมถอยนะ
ลุมยัดลุมยัดลุมยัด
ยัดเลยยัดเลย
อีโมอีโมอีโมสวยมากสวยมากคุณไม่เปลี่ยนบ้านเลย
ที่อย่างเยอะเลยสัตว์
มึงจะไปป่าหน้าบ้านมันเต็มเลยนะ
ไอ้เหี้ยเยอะชิบหายไอ้สัตว์ แตกลังจัด ปิดปิดหูก่อนไอ้เหี้ยธรรมดา สามเก้าวะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงลองนับดิมึงลองนับดิ มึงลองนับดิ มึงลองนับดิ เดี๋ยวจบแล้วตีใหม่ครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยวตีใหม่เลย เดี๋ยวจบแล้วตีใหม่